ผมสมยศไก่ดำภูพานนะครับผมงานตัวของครับนี่คือน้องเคนดี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเคนดี้วันนี้จะมาสาธิตนะครับ การทำเบอร์หูหรือการตีเบอร์หูนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่ากระต่ายน่ะออกจากที่ใครออกจากที่ไหนนะครับ ผมแล้วก็มี number อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาสาธิตนะครับ มาแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ
ค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีครีมสักนะคะครีมสักแล้วก็จะมีเป็น เลขนะคะ จะมีเลขแล้วก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ ที่เราใช้ก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เลข1ถึง10นะคะ
โอเคครับ แล้วก็ต่อไป
แล้วก็จะมีเป็นหมึกค่ะจะเป็นหมึกสักนะคะ
หมึกนะครับ
เป็นสีดำนะคะ
เขาเรียกว่าหมึกสับ
แล้วก็จะมีพู่กันนะคะที่เราใช้
เอาไว้ทำอะไรครับผู้กันเนี่ยไว้ทำอะไร
สีหมึกแล้วก็ เอาไว้จุ่มสีแล้วก็
จุ่มสี
ทาที่ใบหูแล้วก็เพื่อข่มสีให้ชัดเจนตรงรอยสัก
ค่ะ โอเคครับอายุนะครับ อายุที่เหมาะสมในการสักเบอร์หูนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก45 วันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประมาณ60 วันก็จะ ไม่อายุจะไม่เยอะเกินไปนะคะ เพื่อที่เราจะจัดส่งให้กับเกษตรกรก็จะอยู่ที่อายุ 45 วันหรือว่า 60 วันประมาณนี้นะคะ
ครับผมทำไมถึงต้องทำอายุ45 วันเพราะว่านะครับ ถ้าเลยไปมากกว่านี้เนี่ย คือการบังคับเขามันจะยากเพราะไก่กระต่ายจะเริ่มแข็งแรงนะครับนี่คือข้ออีกตัวหนึ่งเราต้องระวังให้ดีนะครับเนาะโอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับว่าเขาทำยังไง
อันนี้เราก็จะมาประกอบอุปกรณ์ที่จะ ทำการสักเบอร์หูกระต่ายนะคะ อุปกรณ์นะคะเรามีการเอาไปต้มน้ำร้อนนะคะ ก่อนที่จะ นำมาสักเบอร์หูกระต่ายนะคะ เพื่อการฆ่าเชื้อนะคะ
แล้วก็ทำไงเอาหมึกลงตัวไหน
เราจะสักเบอร์หูก่อนแล้วเราค่อยเอาหมึกทาที่ใบหู
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวพี่จับช่วยนะครับ
แล้วเราก็จะทำการคลุมสีที่ใบหูนะคะ
อันนี้คือประกอบเบอร์เรียบร้อยนะฮะ จะเป็น P หรือเปล่าที่นี่
ใช่เป็นที่
เป็น P แล้วก็เรากับหมายเลข
เป็นใช่
เลยนะครับผม น้องเขาจับมาแล้วครับ
แล้วก็จะ เอาใส่กล่องนะคะ
นี่ครับเป็นกล่องนะฮะ
เป็นกล่องบังคับกระต่าย
กล่องบังคับกระต่ายนะครับลงดีๆนะครับ
แล้วก็จะ
เราจะต้องมีกล่องด้วยนะครับ แล้วก็เอาหูมันขึ้นมา
ดึงหูขึ้นมานะคะ ข้างหนึ่งนะคะ จะเป็น ข้าง ซ้ายของกระต่ายนะคะจะเป็นขวาเราขวามือเรา
ข้างซ้ายของกระต่าย อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละฟาร์มทำไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่ข้างซ้ายข้างขวาก็ได้
ค่ะแล้วแต่
แล้วแต่นะครับ
ว่าที่ของเราจะใช้เป็นข้างซ้าย
แต่ครับผมแต่ถ้าเป็นของภูพานเราจะตีเบอร์หูข้างซ้าย
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ เราจะจับอันนี้เป็นซองบังคับกระต่ายนะประยุกต์ใช้นะครับสังเกตนะฮะ เห็นไหมฮะเราก็จะจับเบอร์หูขึ้นมานะครับ ไม่เจ็บครับนิดเดียวแป๊บเดียวครับผมโอเคพร้อมแล้วนะฮะ แล้วก็ทำเบอร์หูนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะหาเส้นเลือดของเขาก่อนนะคะ
ระวังนะครับอย่าให้โดนเส้นเลือดกันครับ
จับคนค่ะ
โอเค มือข้างหนึ่งก็ต้องจับก้นกระต่ายนะเห็นไหมมือผมเนี่ยจับก้นกระต่ายเพื่อจะให้มันดิ้นระวังอย่าให้โดนเส้นเลือดนะครับเห็นไหมจะเห็นเส้นเลือดสีแดงสองเส้นนะครับ ระวังนะครับตรงนั้นนะระวัง
แล้วก็จะสักที่กึ่งกลางของใบหูเขานะคะ
กึ่งกลางของใบหูนะครับ กดประมาณสัก2 วิ
10 วิค่ะ 10 วิค่ะ
10 วิแล้วฮะโอเค เสร็จจากเรากดแล้วเราก็ต้องใช้หมึกนะครับ
นี่ค่ะเห็นไหม
แล้วก็ เราใช้หมึกที่
ใช้หมึกแต้มนะคะ
ใช้หมึกแต้มใช้หมึกที่เตรียมไว้นะที่เมื่อสักครู่นะครับแต้ม
แล้วเราก็จะทำการคลึงสีนะคะ
คลึงสีนะครับโดยการใช้หัวแม่มือนะกด
หัวแม่มือ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
โอเคต้องได้ฉีดยาอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะประมาณ4 วันค่ะก็จะ ที่ใบหูของเขาเนี่ยก็จะลอกออกเอง
เวลาเป็นเวลา4 วันนะครับตรงที่จุดใบหูนี่ก็จะลอกเองคราวนี้มันก็จะเป็นหมึกขึ้นมาเลยเป็นตัวหนังสือนะครับ
ประมาณ ใช่ค่ะก็จะเป็นตัวอักษร
ก็แสดงว่านะครับกระต่ายนี่ออกจากที่ไหนนะครับผมถ้าเป็นของภูพานเองก็จะเป็น P นะครับถ้าเป็นของฟาร์มอื่นอาจจะเป็นใช้ตัวหนังสือตัวอื่นก็ได้นะครับ โอเคจะจ่ายการันตีออกจากเป็นฟาร์มของตัวเองได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการสาธิตเฉยๆนะครับเดี๋ยว ตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราทำอะไรนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ ว้าวว้าวแล้วครับ45 วันนะครับเจ็บไหมน้องไม่น่าจะเจ็บนะครับนิดเดียวนะครับไม่เจ็บแน่นอนนะครับ